ครับผมก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับจากกรุงเทพนะครับเขตบาง บางแคนะครับ
สวัสดีสวยเร็ว
คุณอินนะครับผมได้
สวย
รับซื้อภาพวาดจากช่องของเรานะครับ ทั้งสี่ภาพนะครับกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยครับผมขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ
สวย สวย สวย
ครับผม สวัสดีครับวัน สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์นะครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้วันแห่งความรักนะครับ น้องไพฑูรย์นะครับกับน้องน้ำฝนนะครับจะมามอบดอกไม้ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับวันแห่งความรักนะครับผมวันนี้ก็จัดคู่ คู่จิ้นมาเลยครับวันนี้น้องไพฑูรย์ครับกับ น้องน้ำฝนนะครับผม
ถืออย่างไร เอามาเก็บเอา
แล้วก็
มีดอกเดียวนะ สองดอกอยู่กับกับผิวเนาะ
ฮะ
สูงมัน สูงมัน สวย เก็บ มาเก็บ สูงมัน สูง
เก็บนะ
สูง
ตอนนี้นะครับน้องน้ำฝนกับน้องไพฑูรย์เรานะครับจะมอบดอกไม้ให้กับ เอฟ ซี นะครับผม นะครับเอา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเตรียมรับดอกไม้กับน้องไพฑูรย์กับ
สูงมัน
น้องน้ำฝนนะครับวันแห่งความรักนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับมีความสุขมากๆเลยนะครับ
ครับเร็วครับ ครับเร็ว
ดูครับฟานวิโก้จะทำไงครับให้
สวย
ไพฑูรย์กับน้องน้ำฝนนะครับ
สวย
เดินมามอบดอกไม้ให้กับ เอฟ ซี นะครับ น้องไพฑูรย์มาแล้วครับน้องไพฑูรย์สวัสดีให้วันแห่งความรักครับผม ครับผมก็ลูกครับผมก่อนอู้ดอกไม้สีแดงด้วยครับยกสูงๆหน่อย
สูงมัน
โอ้ย ดูครับ นะครับแม่ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ โอ้ยดอกไม้อย่างสวยเลยครับนี่
ถอยมา
น้องไพฑูรย์เรา แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเรารับเอาดอกไม้กับน้องไพฑูรย์ด้วยนะครับผมวันนี้โอ้ยน้องไพฑูรย์น่ารักมากเลยครับวันนี้
ถอย
ดอกไม้สวยงามมากเลยครับ แล้วน้องฝนมายังไงครับน้องฝน ครับ
สวย
แม่ เอฟ ซี ก็ได้รับดอกไม้จากน้องไพฑูรย์กันแล้วครับดูน้องน้ำฝนครับ น้องน้ำฝนโอ้โหดอกไม้สีขาวเลยครับวันนี้
สวัสดีสวยเร็ว
น้องฝนว่าไงจ๊ะ
สวย
รับ
สวย
เอารับดอกไม้ให้กับเอา
สูง สูงมันสูงเลยสูง
อ่าจ้ามาจ้า
สูง เออสวัสดีสวย
เรา
สวย
ขอบใจมากๆเลยน้องน้ำฝนวันนี้นะครับเป็นวันแห่งความรักนะครับ วันนี้ก็ มีธุระนิดนึงนะครับก็เลยมาช้าสักหน่อยก็ มาช้าดีกว่ายังไม่มานะครับผมนี่ก็ได้ดอกไม้นะครับสองช่อเลยครับนี่ครับ ดอกไม้สีขาวกับสีแดงนะครับน้องไพฑูรย์เราให้ดอกไม้แม่ เอฟ ซี ทุก คนทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยว จะมา ทดสอบดูนะครับว่าน้องน้ำฝนนะครับกับ น้องไพฑูรย์นั้น ไม่ได้โชว์นานแล้วครับไม่รู้ว่าจะลืมหรือเปล่านะครับการ เต้นนะครับ หรือน้องน้ำฝนก็จะหมุน ฮูลาฮูปนะครับให้ให้ดูนะครับให้ เอฟ ซี ดูครับผม เดี๋ยวน้องน้ำให้น้องฝนมามาโชว์หมุนก่อนเดี๋ยวให้ควานน้อยลงก่อน นะครับ เพลงเพลงเราจะน่าจะไม่มีนะครับที่ให้ให้ควานแขก <laughs> อ่าควานน้อยลงมาก่อนก็ได้ลูก ผมหลังจากมอบดอกไม้วันวาเลนไทน์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับน้องน้ำฝนกับน้องไพฑูรย์นะครับจะ แดนนะครับวันนี้แดนเพลงอะไรนะครับ โปรดไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม อ้าวมาเลยครับ อ้าว โอ้เฮ้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ครับผม วันนี้วันแห่งความรักนะครับน้องไพฑูรย์เรามาเด่นกับ
นอนลง
น้องน้ำฝนครับ
นอนลง นอนลง นอนลง
อ้าวควานเต้นด้วยควาน
ยกนะ เร็วเร็วถอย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  เร็ว เฮ้ย ถอยถอยถอย ถอยเร็ว ยับที่ไหนเดินบอล ถอย ลง ขึ้น ขึ้น ว้า
น้ำฝนน้ำฝน
เร็ว จ้า จ้า ลงลง มา ถอย ถอย ถอยดิ ถอยด้วย
<laughs> สนุกสนานกันเต็มที่เลยครับวันนี้นะครับ
โอ้ย โอ้ย
ช่วงเย็นนะครับผม
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหดูครับน้องไพฑูรย์เรานะครับสายโยกครับสายโยกนี่ <laughs> ควานปีโป้ <laughs> ดูครับ <laughs> สุดยอดเลยครับน้องน้ำฝนกับน้องไพฑูรย์เราครับผม เอฟ ซี ครับสนุกสนานกันครับผม เอ้า
ซ้าย ซ้ายขวา เออ
เป็นยังไงบ้างครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้เป็น แค่หอมปากหอมคอครับยกสองขาหน่อยเร็วลูกเร็วยกสองขาหน่อยเร็ว <laughs> นี่โชว์สเต็ปเต็มที่เลยครับน้องไพฑูรย์เราครับผม อ่าน้องน้ำฝนว่าไงน้องน้ำฝนอย่าแพ้พี่ไพฑูรย์นะน้องฝนเย้ เย้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ส่งท้ายนะครับในวันวาเลนไทน์นะครับวันนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับผมน้องไพฑูรย์กับน้องน้ำฝนมาช้าสักหน่อยนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุขทุกๆคนนะครับผมสวัสดีครับน้อง
สวย
นี่ ครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็ ขอบคุณน้องไพฑูรย์นะครับกับน้องน้ำฝนนะครับวันนี้มา โชว์สเต็ปนะครับหลังจากไม่ได้โชว์นานแล้วนะครับวันนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับเมียนประเมียนประครับผม
สวย